กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กับเกม Silver and Blood ในตัวละครอย่างไซรินนั่นเองครับตัวละครตัวนี้ทุกคนเนี่ยสามารถหาได้จากกิลเท่านั้นนะซึ่งการสุ่มเนี่ยมันไม่มี แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นเกมอ่าไม่ได้เล่นเกมอะไรล่ะเล่นอ่ากิลออกล่านะครับผมที่มันแบบว่าทำ damage ตีบอสทั้งกิลอ่ะเออคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ตัวละครตัวนี้มาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าความเก่งของนางเนี่ยมันเก่งในขนาดไหนเนาะแล้วก็เข้าร่วมทีมไหนกันได้บ้างดังนั้นก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองกันนะร้านยังเปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อี อาร์ พี เอ วาย หรือที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะและก็อีกอย่างครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจอ Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี ของคุณได้อย่างลื่นไหลเนี่ยขอแนะนำเป็น LDPlayer เก้า เลยครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอทฟาร์มออฟไลน์คนหลายหน้าจอครบจบที่ LDPlayer เก้า อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วเอาล่ะทีนี้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการเก็บนะครับผมมาทำภารกิจตรงนี้ทุกๆวันคุณก็จะได้แต้มโอ้โหมัน หนึ่งหมื่น มันค่อนข้างไกลใช่ไหมล่ะจริงๆนะครับผมวิธีเก็บของมันเนี่ยก็คือโหมด clan ออกล่าตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าโหมดมันเปิดนะทุกคนก็มาเล่นกันแล้วก็พอเราได้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้เท่าไหร่ว่าประมาณ เก้าพัน กว่าๆเลยโอ้โหโคตรที่จะเยอะดังนั้นก็ได้ไซรินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยนะไออุปกรณ์นะครับผมที่ใส่ได้คืออุปกรณ์เบาโอ้โหอันนี้ผมบอกเลยว่าทำไมตัวละครใหม่ๆถึงใช้สัญลักษณ์เบาหมดแม่งแย่งของกันแบบโอ้โหน่าจะทำมากระจายกระจายหน่อยนะเรื่องอุปกรณ์เบาเนี่ยคือตั้งแต่เปิดเกมมาตัวละครใหม่ๆคือเบาหมด อ่าแล้วก็ต่อไปครับนั่นก็คือทางด้านของนักยิงตรงนี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวนะแล้วก็เป็นสาย damage พระจันทร์เต็มดวงอีกด้วยจะเป็นประมาณนี้ครับส่วนใหญ่นักยิงเนี่ยจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงอยู่แล้วนะทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าสำหรับ skill ตัวแรกม่านมรณาการใช้ ulti ครับจะมีค่า ultimate ที่ใช้คือสามแต้มถ้าเกิดว่าเป็นสาย damage เนี่ยผมบอกได้เลยว่าน้อยมากๆนะครับผมใช้เพียงแค่สามแต้มเท่านั้นไซรินครับจะมีการปลดปล่อยวิญญาณซ่อนเงาจากใต้เสื้อผ้าคลุมของนางซึ่งจะสร้าง damage เป็นกายภาพนะครับผมซึ่งเลเวลสูงสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า พอรับได้นะครับผมเพราะว่าค่า damage เนี่ยมันอยู่เป็นแค่สามแต้มเท่านั้นใส่เป้าหมายที่เลือกดังนั้นมันเป็นทางด้านของเป้าหมายเดียวนะครับผมแล้วก็จะมีการมอบรอยทมิฬให้กับฝ่ายศัตรูที่โดนโจมตีนะครับผมจากนั้นจะมีการมอบเจตจำนงทมิฬให้อีกด้วยให้แก่ฝ่ายพันธมิตรที่เป็นนักยิงนักยิงคืออะไรนะครับผมใครก็ตามที่อยู่ในทีมของเราแล้วเป็นสัญลักษณ์นักยิงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโนอาหรือแม้กระทั่งแวนที่เราเล่นกันเนี่ยตัวละครประเภทพวกนี้มันคือนักยิงทั้งหมดดังนั้นจะได้รับ buff ที่ชื่อว่าเจตจำนงทมิฬอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็ skill นี้ครับผมจะนับเป็นการโจมตีปกติอีกด้วยถึงแม้ว่าจะเป็น skill ultimate แต่มันคือการโจมตีปกติดังนั้นไม่ว่าจะเป็น buff อะไรก็ตามที่มันเป็นการ buff ทำให้โจมตีปกติเนี่ยมันแรงขึ้นคุณใช้ ultimate ตัวละครตัวนี้มันก็จะแรงขึ้นเพราะว่ามันมีการนับเป็นการโจมตีปกตินะแล้วก็ทิ้งรอยทมิฬและเจตจำนงทมิฬคงอยู่เป็นระยะเวลาหกวินาทีครับโดยจะมีการขยายระยะเวลาออกไปอีกสองวินาทีต่อแรงไฟ ฟอนเฟนะครับผมทุก stack ที่ไซรินมีโอเคเดี๋ยวให้ทุกคนจำนะครับผมดังนี้ก่อนเรามาดูอย่างแรกเลยก็คือเวลาเราโจมตีเนี่ยมันจะมีการปล่อยวิญญาณซ่อนเงาถ้าเกิดว่าใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยมันจะให้ feel เหมือนกับเซเซียแต่ว่ามันไม่ได้ตีหมู่แบบเซเซียไงอ่ะตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีเดียวแล้วก็ไอตัวละครที่มันโดนโจมตีอ่ะมันจะทิ้งรอยทมิฬมันเป็น debuff นะและไอ debuff รอยทมิฬเนี่ยมันทำอะไรได้มันจะทำให้ฝ่ายเรานะครับผมหันไปโจมตีตัวละครที่มีรอยทมิฬก่อนจะเป็นประมาณนี้ต่อไปนะครับผมมันจะมีการมอบ buff ที่ชื่อว่าเจตจำนงทมิฬให้กับฝ่ายที่เป็นสายธนูนะครับผมเรียกง่ายๆนะทุกคนจะได้จำโดยเจตจำนงทมิฬเนี่ยทำอะไรได้ก็คือกำหนดให้เป้าหมายที่มีรอยทมิฬนะครับผมก็ไอฝ่ายธนูของเรานี่แหละหันไปโจมตีตัวละครที่มีรอยทมิฬอยู่นะจากนั้นนะครับผม damage เนี่ยมันก็จะมีการถูกเพิ่มไปอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะการโจมตีปกติเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกได้เลยว่า buff การโจมตีปกติเนี่ยดูดีมากเลยก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าระยะการโจมตีเนี่ยผมมองว่าสายธนูไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ buff ตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมดังนั้นก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมส่วนตัวผมมองว่า buff ระยะการโจมตีเนี่ยไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่ทั้ง debuff รอยทมิฬแล้วก็เจตจำนงทมิฬที่มีการ buff สายธนูเราเนี่ยจะอยู่เป็นระยะเวลาหกวินาทีแล้วก็จะมีการขยายเพิ่มขึ้นไปอีกสองวินาทีต่อแรงไฟฟอนเฟสซึ่งมันจะอยู่ใน passive เดี๋ยวเราจะไปพูดกันเนาะโอเคเอาไว้เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่าใครฟังไม่เข้าใจเนี่ยสามารถย้อนกลับเข้าไปฟังใหม่อีกรอบได้นะผมพยายามอธิบายแบบละเอียดแล้วแล้วก็ต่อไปครับเรามาดูทางด้านของกองทัพวิญญาณกันดีกว่า skill พิเศษทุกการโจมตีสามครั้งจะมีการปล่อยวิญญาณซ่อนเงาใส่เป้าหมายสร้าง damage กายภาพเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อแรงไฟฟอนเฟนะครับผมแต่ละ stack จะทำให้ไซรินปล่อยวิญญาณเพิ่มอีกหนึ่งต้นนะครับผมซึ่งจะทำ damage เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill นี้ครับก็ยังคงนับเป็นการโจมตีปกติเช่นเดิมอ่าจะเป็นประมาณนี้ ulti ก็นับเป็นการโจมตีปกติ skill ตัวนี้ก็นับเป็นการโจมตีปกติเป็น damage ส่วนตัวของไซรินนะครับผมและก็ต่อไปครับนั่นก็คือการโจมตีปกติอันนี้เราไม่ได้จำเป็นนะครับผมถึงแม้ว่าไอ้ skill พวกนี้เนี่ยมันจะมีการปล่อยไอ้วิญญาณเงาที่คล้ายกันใช่ไหมแต่มันไม่ได้อิงจากการโจมตีปกติดังนั้นอ่าก็อัพไปนั่นแหละ <laughs> เพราะสุดท้ายแล้วมันก็มี buff ในเรื่องของความเร็วในการโจมตีใช่ไหมการโจมตีปกติก็ได้ใช้นะทั้งสาม skill ได้ใช้หมดแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือทางด้านของสัมผัสพิฆาตตรงนี้แหละไซรินครับจะได้รับแรงไฟฟอนเฟสหนึ่ง stack นะครับผมมากสุดได้ถึงสี่ stack เลยนะแล้วก็ทุกครั้งที่เราเดียสร้าง damage ใส่ศัตรูเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเองจะมีการเพิ่มแรงไฟฟอนเฟสเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ้าวไม่ใช่ดิเพิ่มอ่าแรงไฟฟอนเฟสหนึ่ง stack นะครับผมแล้วก็ไอแรงไฟฟอนเฟสเนี่ยที่มันซ้อนทับได้สูงสุดสี่ stack ใช่ไหมมันสามารถทำอะไรได้เพิ่มความไวในการโจมตีเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น buff ของไซรินนะครับผมแต่ว่าสำหรับเพื่อนเนี่ยไอตัวนี้มันเกี่ยวข้องยังไงก็คือถ้าเกิดว่าเราได้ครบสี่ stack ใช่ไหมจากหกวินาทีก็จะเป็นเพิ่มไปอีกนะก็ราวๆประมาณสิบสี่วินาทีใช่ไหมอ่าถ้าเกิดว่าผมนับผิดก็ต้องขออภัยนะเอาเป็นว่าไอแรงไฟฟอนเฟสยิ่งมี stack เยอะมันก็ยิ่งทำให้ไอ้ buff เจตจำนงทมิฬเนี่ยมันอยู่นานยิ่งขึ้นครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปทางด้านของตัวละครอย่างไซรินกันเลยดีกว่าครับตัวละครตัวนี้ผมให้อยู่ที่ระดับไหน ผมให้ A จนถึง S ครับประมาณ A บวกกันแล้วกันนะครับผมถามว่าทำไมเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ทีมค่อนข้างเฉพาะทาง damage ส่วนตัวของนางเนี่ยเยอะไหมอันนี้ผมบอกได้เลยว่าเยอะแต่ต้องการเก็บ stack ก่อนนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ไอ้แบบความไวในการโจมตีเพิ่มขึ้นใช่ไหมก็จะโจมตีไวขึ้นและโจมตีไวขึ้นก็จะกระตุ้น passive ให้นางเนี่ยทำ damage ใส่ศัตรูได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมและก็อย่างเนี่ยนางใช้ค่า damage ค่อนข้างน้อยเลยนะเป็นสาย damage ที่ใช้เป็นแค่สามแต้มเท่านั้นแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะไปเล่นแล้วแบบเฮ้ยมันรู้สึกไม่แรงนะครับผมสำหรับไซลีนซึ่งต้องบอกได้เลยว่าไซลีนเนี่ยเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นให้เขาแรงเนี่ยมันคือเล่นกับการตีบอสเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้และนอกจากนางจะมีการใช้ค่า damage แล้วก็ damage ส่วนตัวของนางที่แรงแล้วนะครับผมยังมีในเรื่องของ buff เพื่อนได้อีกด้วยนะตรงนี้และทีนี้ทีมเฉพาะทางมันยังไงนะครับผมเฉพาะทางก็คือหนึ่งเลยนะตัวละครที่เข้าร่วมทีมขาดไม่ได้เลยก็คือแวนแวนเนี่ยเป็น damage เดี่ยวที่แรงที่สุดและเราหาง่ายมากที่สุดเนาะเพราะว่าไอโนอาเนี่ยมันเป็นตัวละครระดับบรรพบุรุษมันค่อนข้างออกยากอยู่พอตัวก็จะทำให้ไซลินเนี่ย buff แวนได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเอาไปเล่นคู่ในโหมดไหนก็ตามนะโหมดตีบอสหรือแม้กระทั่งโหมด dungeon รายวันที่เราเนี่ยหาทรัพยากรในการอัพ skill อันนี้ก็สามารถนำไซลินเนี่ยไปคู่กันได้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือโนอานะถ้าพูดถึงสายธนูที่แรงเป็นอันดับสองรองลงมาที่หรือว่าใกล้เคียงกันเนี่ยมันก็คือโนอาล้ำโลกอยู่แล้วครับซึ่งโนอาเนี่ยก็ถามว่าได้เน้นการโจมตีปกติไหมตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะไม่ได้ชัวร์นะเนื่องจากเงาเนี่ยที่อัญเชิญออกมามันไม่เหมือนกับเงาเบลล่าแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอเงาที่อัญเชิญออกมาเนี่ยมันอ้างอิงจาก buff ทางด้านของโนอาไหมหรือว่ามันไม่นับเลยนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะมีการใช้ buff ของไซลินไหมแต่ส่วนตัวแล้วผมตีให้ว่าอ่าน่าจะมีการใช้เพราะ test ดูแล้ว damage เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นไม่รู้ว่าเพิ่มจากการที่โนอาโจมตีปกติหรือว่าเพิ่มจากการที่เวลาได้ buff เนี่ยไอ มอนที่อยู่ข้างหลังของโนอาเอ้ยไม่ใช่มอนดิอ่าหน่วยเงานะครับผมที่อยู่ด้านหลังโนอาเนี่ยมันถูก buff ไปด้วยไหมเออประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์สักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าใครชัวร์แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเทียบเป็นอย่างอื่นใช่ไหมถ้ามีตัวไหนใช้ได้บ้าง buff นะครับผมโจมตีปกติแล้วก็ต้องเป็นสายธนูเท่านั้นคือแทบไม่มีเลยนะครับผมว่าจะใช้เป็นตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวผมดูให้โอเคช่างมันละกันทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการจัดทีมกันเลยดีกว่านะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีระบบการย่อย skill ผมก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากผมไม่ได้อัพนะซึ่งจะ test ให้ทุกคนดูก็ไม่ได้แต่ก็คงได้แค่แนะนำทีมซึ่งทีมที่ผมจะใช้เนี่ยตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ตีบอสตัวนี้นะแนะนำว่าให้ไปตีบอสหมาป่าซึ่งไอสายธนูพวกนี้เนี่ยมันจะเด่นขึ้นมานะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเบลล่านะครับผมอ่ะเราก็ใส่มาในทีมตัวนี้ buff การโจมตีปกติเพิ่มความไวนะครับผมอันนี้ก็เตรียม buff ได้เลยนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราดันพลังให้แวนเนี่ยสูงที่สุดเบลล่าร่างนี้เนี่ยก็จะมีการ buff แวนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ถูก buff เข้าไปอีกในเรื่องของการโจมตีปกติแล้วก็ damage ของการโจมตีของเขาเนี่ยเป็น damage เดี่ยวใช่ไหมมันก็จะแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนะเอ้ยไม่ได้ดิถ้าเราใส่แบบนี้มันจะไม่มีพระจันทร์แดงใช่ไหมก็ต้องก็ต้องยัดเป็นดันคาโลหรือไม่ก็อาแคเบล่าโอเคต้องอาแคเบล่าแล้วแหละ ไม่ได้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็คือทีมตอนแรกผมคิดว่าจะเอาไอ้ตัวนั้นเข้ามาได้ก็คือไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องการไอ้พระจันทร์ที่พระจันทร์เสี้ยวใช่ไหมตัวนี้มันเรียกเออนะครับผมประมาณนี้หรือไม่ก็ดันคาโลก็ได้ถ้าเกิดว่าดันคาโลมาเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวฮิวงั้นก็อาแคเบล่านั่นแหละประมาณนี้นะครับผมสายธนูสามตัวอันนี้หลักๆเลยทีมเฉพาะเจาะจงขอให้เป็น tier A ก็แล้วกันนะค่อนข้างที่จะล็อกอย่างมากเลยผมบอกเลยนะว่าไซลีนเนี่ยจะเก่งกว่านี้ถ้าเกิดว่าเขาเอาไอ้ buff เพิ่มระยะการโจมตีอ่ะเป็น buff อย่างอื่นมันจะดูดีจริงๆ <laughs> แต่ตัวนี้คือเพิ่มระยะการโจมตีผมมองว่าเกมนี้เนี่ยยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหรือว่าจะมีมอนในอนาคตที่เราจะต้องใช้ระยะการยิงเอออันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม